สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊เอ๋ก็มาขุดเผือก อยู่ที่หนองไม้เอื้อยนี่แหละค่ะ แปลงเมื่อวานนี้แต่ยังขุดไม่เสร็จ ใกล้ๆแปลงเผือกก็มีมะเขือนะคะ เขาก็ปลูกมะเขือ มะเขือตอนนี้มะเขือเปราะนะคะ มะเขือเปราะตอนนี้ก็โลละ27 บาท ก็ได้ราคานะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยมะเขือเปราะ เนี่ยค่ะ โลละ27 บาท นี่ค่ะมะเขือเปราะ อันนี้ลูกเล็ก อันนี้ก็ นี่ค่ะ มะเขือเปราะ นี่ก็มะเขือเปราะ นี่มะเขือเปราะนะคะ อ่อนๆค่ะ อันนี้ลูกใหญ่เนี่ยค่ะ มะเขือเปราะ ตรงนี้ก็น่าจะปลูกถึง2 ไร่ ก็ได้เงิน นี่อันนี้มะเขือเปราะค่ะ อันนี้เจ้าของมะเขือก็เดินออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ มะเขือ เขาขึ้นน้ำใหม่ๆ เวลาเก็บเข้าไปมันก็คัน เนี่ยเข้าไปเก็บมะเขือ ก็มีต้นดอกแครไร่นาส่วนผสมค่ะ อันนั้นก็มีข่า มีแมงลัก กำลังขึ้นน้ำนะคะ กะเพรา ขึ้นน้ำกะเพรา อันนี้ก็เป็นใบแมงลัก อันนี้ก็เป็นโหระพา โหระพา นี่ค่ะ เนี่ยเขาก็เก็บมะเขืออยู่ค่ะ เนี่ยเก็บมะเขือ มะเขือราคาดีนะคะ อย่างเมื่อวันก่อนนะเขาปลูกมะเขือเทศ มะเขือเทศก็ได้โล30อันนี้เป็นมะเขือเปราะก็ได้โล27 บาท ก็ได้เงิน เว้นวัน2 วันก็เก็บทีนะคะ แล้วข้างหน้าก็เป็นแปลงเผือก กำลังขุดเผือกกันค่ะ เนี่ย แปลงมะเขือ ดงอ้อย แล้วก็มาเจอแปลงเผือกที่เจ๊เอมาขุดนะคะ แปลง5 ไร่ที่ขุดเมื่อวานนี้ล่ะค่ะ แต่ยังไม่เสร็จ
นั่นเราพันยาวนะ
ไม่เสร็จวันนี้ก็มาขุดต่อค่ะ ปีใหม่นะคะ ขอให้เจ๊เอเฮงๆรวยๆ ขอให้มีเผือกขุดทุกๆวัน
ใช่ใช่ เอาแกให้แล้วก็นะแก แต่ก็จะมาคนอื่นเขาแต่แกดูตัวเองก่อน แก ก็เป็นเพี้ยนกันเลยแก
แกอะไรแกเปล่าปีเหรอ
พูดก็ไม่ชัด
ก็แปลงเมื่อวานนี้แหละค่ะ ก็อยู่ในดง ขึ้นช่าย ใครเมียที่พูดมาเหรอ ใช่แม่ป่าไง
มีตะโอ่งกันเลย ใช่ป่ะ
เมียที่พูดง่ายแม่ป่านะ
เอ้า
เนี่ยขึ้นช่าย
มีตะโอ่งไหมเลย
ที่พูด
อ้าวก็ว่ามีตะโอ่งอ่ะ
เมียตาองค์ที่ไหน
ก็ตะโอ่งมานอนด้วยวันไหนพาให้อยู่อ่ะ
ใช่หรอ
ใช่อย่างนี้ป่ะ เห็นอยู่อ่ะ
แม่ป่านะเมียที่พุทธ
มีตะพุทธหรือมีตะโอ่ง
ใช่ เมียที่พุทธ
ตะโอ่ง แม่ป้านี่เมียใคร เมียแกเลย เมียข้าเจ้า
เมียเขา
อ๋อเมียข้าว อ้าวทำไมวันนั้นเห็นแกไปกับข้าวอยู่อะ
ไม่เห็นไง
เป็นเรื่องนะ
ก็วันนั้นผัวเขาไม่เห็นไงนะเกียรติ
ว่าจะไปรู้ว่านึกว่าเมียตะโอ่งอะดิ
ค่ะ ซ้ายมือนั่นเขาก็ปลูกที่เจ๊เดินมาเมื่อกี้นี้นะคะ ซ้ายมือก็จะเป็น ดงมะเขือ ใบสะระแหน่โหระพา เขากำลังขึ้นน้ำ ใบแมงลัก
ถ้าพูดมาจะพูดแบบนี้ไม่ได้นะท่าน
ฮะ อะไร
เดี๋ยวมาใหม่มันลื่น
ก็มาถ่ายวิดีโอไง มาถ่าย ปีใหม่แล้ว
โอ้ปีใหม่ก็ให้ของขวัญลูกน้องตัว
ให้ตุจีน ปีใหม่แต่เอีย ไอ้ตุปีใหม่ของจีนก็ตุจีน
ประกาศประกาศทุกคนโปรดทราบ ฝน ปีใหม่จะมาเลี้ยงไอ้นี่พี่นะเว้ย
เลี้ยงอะไรตามาเลี้ยงอะไรปีใหม่ ตามาเลี้ยงอะไรลี
ปลาทับทิม
ปลาทับทิม
วันนี้เมียเขาไปซื้อมาแล้ว
กินเมื่อไหร่อ่ะ
30
เน่าเหรอ
นะน่าเลย
เดี๋ยวต้องปั้นตามาเป็นดาว TikTok แล้ว ปั้นตามากับพล
TikTok ก็ทำคนบ้าแล้วรู้ไหมล่ะเตะยังไง ดาว TikTok อ่ะ เออ แต่พลไปอุตส่าห์ไปบาร์เขาด้วยไม่ดังเชื่อใช่ไหม
นี่
เออ ว่าเอาแต่พวกบ้าโลให้ ดีเดี๋ยวล่อดีๆเดี๋ยวล่อไหมไม่เอา
มันไม่เครียดไง บ้าบ้า
เออ
ดูในดูที่สบายสบายใจ ยังสวยอยู่เลยค่ะ แต่มันถูก ตอนนี้ในไร่เหลือโล15 บาท ขึ้นช่าย ไม่นั้นถอนหมดไปแล้ว แต่มันถูกก็เลยถอนไม่หมด แปลงนี้เมื่อวานยังขุดไม่เสร็จนะคะ วันนี้เลยมาขุดต่อ 5 ไร่ จะได้สักเท่าไหร่ก็ไม่รู้
อ้อย อ้อย มีดมึงมีรอยฟันป่ะ น้ำอ่ะ ฮะ ว่ามีรอยนะป้าซื้อรอย ไขไม้ เลี่ยมเลย
เขาเอาค่าน้ำไปใช้ก้อนเรา
เจ๊เอเป็นแม่ค้าซื้อเผือก เวลาถ่ายก็ถ่ายแต่เรื่องการขุดนี่แหละค่ะ วันไหนไปขุดที่ไหนก็ถ่ายเอามาลงคลิป ขุดทุกวันก็ลงทุกวันนะคะ
น้ำมันจะ หาย
ขุดทุกวันลงทุกวัน
อยู่ในกระเป๋า
ถ้าวันไหน ไม่ลงก็คือไม่ได้ขุดนะคะ
ขายไปเลย
แต่เจ๊เอจะหยุดทุกวันศุกร์ คือร้านให้หยุดทุกวันศุกร์ก็ดีนะคะ คนขุดก็จะได้พักผ่อนบ้างอาทิตย์ละ1วัน ค่ะ ไม่นั้น ค่ะ
ว่าไม่มีกิโลช้างเลยเจ๊ลองช้างกิโล
ได้ได้ได้
ของอยู่บ้านจ้ะ
ซื้อมะเขือเขานะคะ
เจ๊มาทอดหลามก็
อ่อนไหม
อ่อนเลยที่นี่
เดี๋ยวลองชั่งดู เกือบ2 โลอ่ะ ขาด2 ขีด
เอาแค่40 บาทแพงนะ
ไม่แพงหรอกค่ะ อยู่ใกล้ๆดงเผือกก็เลยซื้อมะเขือกลับบ้าน นี่ค่ะ 40 บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ขยันเนาะ
ต้องขยันค่ะยังมีแรงอยู่
ใช่ ทำไปเถอะ
จ้ะ
ทำจนทำไม่ไหวอ่ะเราค่อยเลิกเนาะ
ใช่ถ้าทำไม่ไหวก็ไม่มีใครให้กิน
ใช่
ก็ทนทุกทนย้อน
ใช่
ถ้าลาวอ่ะจ้ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เก็บอะไรคะ
ตัดแมงลักจ้ะ
ตัดแมงลัก แมงลัก แพงไหม
กิโล40จ้ะ
อู้ดีนี่
ยืมมาเมื่อกี้เนี่ย
ดีนะ
เขาจะไม่รู้ได้ไงว่าไม่
โล40 บาทเนี่ย
แต่ที่อื่นที่กรุงเทพมันแพงกว่านี้
อ๋อ อันนั้นมันอยู่ตลาดแล้วไงแต่ในไร่ก็โล40ถือว่าดีนะคะ
จ้ะ ตอนน้ำท่วมตอนนั้นนะมันโลละ50
เหรอ
แต่มันเป็นใบลายเนี่ยมันโดนน้ำค้าง
เนี่ยเขามีใบกะเพราด้วยค่ะ ใบกะเพรานี่ได้ตัดขายไหม
ตัดจ้ะ
กะเพราโบ
โล 30กะเพรา
กะเพรานี่โลเท่าไหร่
30จ้ะ
30ว่าอะไรก็แพงไปหมดนะตอนนี้
จ้ะ
แต่เขาว่าขึ้นช่ายถูกนะ
ถูกเป็นบางอย่าง
เหรอ ตอนนี้เห็นเขาว่าขึ้นช่าย15 บาท จริงเปล่าไม่รู้เนี่ยที่ดงเผือกเนี่ย
อ๋อไม่รู้สิ
เนอะ อืม
ต้องไปเตาะใบลายออก
อ๋อต้องเอาไปเตาะใช่ไหม
จ้ะ
ขอถ่ายวิดีโอแป๊บหนึ่งนะคะ
จ้ะ
เนี่ยมองไกลๆนะก็เป็นแปลงเผือกค่ะ ตรงนี้อยู่ใกล้แปลงเผือกแค่ข้ามถนนมานะคะ อยู่ใกล้กันก็เลย ถ่ายลงไว้ดูหน่อย ก็ดีนะได้เงินทุกวัน
แต่ว่าไม่ใช่ไอ้ของเราเองหรอกนะไม่ไอ้อยู่กับร้านเนี้ยตอนนี้ร้านมันให้ปลูกเล็กๆน้อยๆแก่แล้วก็เราก็ไม่มีรายได้อะไร
ก็ดีอ่ะ เออหลานก็ดีนะยังให้ปลูก
จ้ะ กะเพราอยู่ตรงโน้นอีก
อ๋อที่ขึ้นน้ำเมื่อกี้นี้
จ้ะ ไอ้รัดไอ้นั้นรัดน้ำค้างมันล้าง
ไอ้นี่วันได้กี่กิโลเนี่ย
มันแล้วแต่เขาจะสั่งนี้สั่งโลเดียววันเนี้ย
อ๋อแล้ว
เดี๋ยว
ก็ได้แค่40 บาทสิวันเนี้ย
มันหยุดมานานแล้วให้ยอดมันยาวอันนี้มันหลายมันก็เลยหยุดพัก
อ๋อ
4-5 วันแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวไปตัดกวางตุ้งไร้โน้นอีก
เออกวางตุ้งโลเท่าไหร่อ่ะ
ไอ้เลยวัดไปโน้นนะ ตัดทุกวันวันละ200-300 โล
ก็ดีนะแล้วแพงไหมกวางตุ้ง
ตอนนี้ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
จ้า
โลถึง10 บาทไหม
ไม่ได้แล้วมั้งตอนเนี้ย
อืม
ตอนนั้นมัน20 กว่าบาทไม่ทันราคา
ใช่ปลูกช้าไปหน่อย
มันโตช้ามันทีร่างเขาจะ
จ้ะ ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ
ค่ะ เลือกดูหัวมันไม่ค่อยโตเลยนะ
ใช่แต่ทีนี้มันเป็นโรคเขาก็เลยอยากจะขุด
มันฉีดยาไม่อยู่เลยไรนี่เขาฉีดยาแรงนะ
ฝนตกไง ที่ไหนก็ไม่อยู่
ราคาแพงแต่หัวมันไม่ค่อยโตมันเป็นโรค
ใช่ นี่ก็ตะไคร้ และนี่ก็ ถั่วพู ข้ามถนนนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ ก็ไว้ช่วยติดตามคลิปต่อๆไปนะคะ เจ๊เอก็จะถ่ายให้ลงเรื่อยๆนะคะ ถ้ามีขุดตรงไหนก็จะถ่ายเอาไว้ เพื่อเอาไว้ลงคลิปนะคะ ค่ะ ก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีปีใหม่ ขอให้มีเงินมีทองใช้เยอะๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอให้ครอบครัวมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังความปรารถนานะคะ โชคดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีนะคะ
นิ่งนิ่งนิ่ง เดี๋ยวมาโอ้วันนี้ไปแล้วนิ่งอะไรช่วยไปแล้ว